ปล่อยสุนัขไปกัดเพื่อนบ้าน มีความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งกำหนดว่าผู้ใดควบคุมสัตว์ดุร้าย ปล่อยปละละเลยให้สัตว์นั้นอยู่ลำพัง ในประการที่อาจจะทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์ จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นมีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับด้วยนะครับ พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบสาม ห้ามมิให้เจ้าของเนี่ยเจ้าของสัตว์เนี่ยนะครับ ปล่อยละทิ้งหรือกระทำการใดๆให้สัตว์พ้นจากการดูแลของตน โดยไม่มีเหตุอันสมควร หากเจ้าของสัตว์หรือผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดตามมาตรา ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ หรือฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบสาม ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ตามมาตรา สามสิบสอง และอาจจะต้องชดใช้ในความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของสุนัข โดยเจ้าของสุนัขจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่คนที่ถูกสุนัขกัด เนื่องจากการเลี้ยงสุนัขแบบปล่อยปละละเลย ไม่ใช้ความระมัดระวังอันสมควรในการเลี้ยงดู ปล่อยให้สุนัขเนี่ยไปสร้างความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่น ก็ถือเป็นการกระทำประมาทของเจ้าของสุนัขด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าของอาจจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าสินไหมทดแทน ค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์จากการทำงานหรือขาดรายได้ ตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา สามสิบสอง นะครับ